และวันนี้นะครับเมื่อมีวิวมาร่วมเดินทางกับ Outie 5000 ผมก็ขอที่จะพาวิวนั้นไปทานอาหารอร่อยๆและเค้กอร่อยๆหน่อยแล้วกัน และร้านที่ผมเลือกก็คือร้านนี้กับร้านเบเกอรี่ Portobello
เป็นยังไงบ้างวิววันนี้ เมยพามาที่นี่บรรยากาศ
ใช่บรรยากาศแบบอบอุ่นมากเลยเหมือนแบบว่า อยู่ในบ้าน สบายสบาย
ที่นี่ครับเขามีชื่อร้านว่า Portobello นะฮะที่มีเจ้าของก็คือพี่โอศศินา
อืม อ่ะฮะ
วันนี้เนี่ยที่พามาเพราะว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยเหนื่อยจากการที่ไปทำบุญมาทั้งวันจากวัดอรุณแล้วยังต้องเมาเรือด้วย
อืม ใช่
หายยัง
หายแล้ว
เข้ามาในบรรยากาศนี้เนี่ยเจอแสงไฟเจอบรรยากาศเพลงเบาๆอย่างนี้
อืม คลอเบา
ผ่อนคลายนะ
Portobello บ้านและสวนสไตล์อังกฤษ ที่นี่ก็คือเบเกอรี่โฮมเมดกับบรรยากาศร่มรื่น ตัวร้านเป็นบ้านสีขาวเฟอร์นิเจอร์และของแต่งร้านสไตล์วินเทจ สุดแสนจะโรแมนติก ร้านนี้นะครับจะแบ่งเป็น 2 โซน โซน outdoor นั้นจะเป็นสวนตกแต่งแบบสวนอังกฤษ ส่วนแบบ indoor นั้นจะเป็นพื้นที่เล็กๆ ตกแต่งแนววินเทจ มีทั้งอาหารคาวและเบเกอรี่
Well, the evening pulled the moon out of its
บ้านไม้ชั้นเดียวทาสีขาวทั้งหลัง อยู่ท่ามกลางสวนสวยๆสีเขียวสดใส ภายใต้ร่มไม้ต้นใหญ่ซึ่งสร้างความสดชื่นให้กับร้านได้เป็นอย่างดี จนไม่อยากจะคิดเลยว่านี่คือร้านกาแฟในเมืองกรุง
Sparks flew like planes, the rain showed the rainbows in the oil stains. And we all had new iPhones, but no one had no one.
ภายในร้านตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์แนววินเทจสีขาวสะอาดตา โต๊ะเก้าอี้ต่างๆ จัดเรียงไว้อย่างลงตัวไม่แออัดจนเกินไป รอบๆร้านตกแต่งด้วยกระจกใสที่ช่วยให้แสงแดดอุ่นๆ สาดเข้ามาส่องสว่างภายในร้านทำให้ร้านดูโล่งโปร่งสบาย ท่ามกลางดอกไม้สีที่เข้ากับบรรยากาศของร้านทำให้เรานั้นสามารถเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศตรงหน้าได้อย่างสบายๆ
นี่คืออาหารจานหลักนะครับที่ทาง Portobello นะฮะได้เตรียมให้เราในวันนี้
ๆน่าทานมากๆเลยค่ะ
จานนี้เนี่ยก็คือสปาเกตตี้ crab meat
อืม
ก็เหมือนแบบเป็นสปาเกตตี้ผัดกับเนื้อปูแล้วก็มีเนี่ยที่เราเห็น
อืม กระเทียมพริกไทยรสสำหรับแบบว่าคนไทยที่ชอบรสจัดจัดหน่อยเนาะอืม
ถูกต้อง น่ากินกลิ่นหอมมากแล้วก็ตัวนี้นี่จะเป็น smoked salmon สลัด
อืม
ซึ่งก็ แซลมอนเนี่ยก็จะผ่านการรมควันมาแล้วล่ะนะแล้วก็จะมี
อ่าฮะ
ครีมสลัดเนี่ยที่จะมีส่วนผสมวาซาบิหน่อยเพื่อดับกลิ่น แหม่เป็นไงบ้างกับอาหารที่นี่บอกแล้วรสชาติถูกปากมากๆวิว
อืม ใช่ อร่อยมาก อืม
เมย์บอกแล้วเมย์ confirm นะนี่วันนี้นะครับ
ใช่
พี่โอนี่ก็
ของหวานจัดเลยสองจาน
แต่ละอันนี้ต้องขอบอกว่า ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
อืม
อันนี้นี่ช็อกโกแลตฟองดองคนไทยเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ลาวาใช่ไหมอ่า
นี่ฮะนี่น่ากินมากนะวิวแล้วนี่ฮะตัวนี้นะครับวิวจะเป็นเบอร์นาริโอ
อืม อ๋อ
เห็นที่เป็นเค้กตรงนี้นะจะเป็นกล้วยนะฮะแล้วก็มีครีมชีสแล้วตรง
อืม
base ฐานของมันเนี่ย
อ๋อ
จะทำด้วยโอริโอ
ว้าว
ว้าว
โอเค
ลองเลยไหม
โอเค
มา เป็นไงวิวเต็มอิ่มไหม
อร่อยมากๆแล้วก็อิ่มมากเลยอืม
<laughs> บอกแล้วไม่ผิดหวังเมย์บอกแล้วเป็นไงล่ะนี่ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่ว่าจะเป็นที่เราไปวัดอรุณ
ใช่ ค่ะ
ไปผจญภัยไปไหว้พระเป็นไง แล้วก็มาจบที่นี่มาทานอาหารมาดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆอย่างนี้
อืม สบาย
ก็วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะ ร้าน Portobello มากที่
อือหือ
ให้โอกาสเราได้มานั่งชิลๆอย่างนี้ได้มาทานอาหารอร่อยๆ
อืม
ของหวานอีก
ใช่ อร่อยมากแล้วร้านเขาอยู่แถวไหนนะคะเผื่อแบบว่าเพื่อนๆสนใจอะไรอย่างงี้
ร้านที่นี่เขาอยู่ตรงเส้นถนนเกษตรนวมินทร์อยู่ตรงประเสริฐมนูกิจ
อืม
22 เข้ามาในซอยนี่เลี้ยวซ้ายก็เจอแล้ว
อ๋อ อืม
และวันนี้ครับ ก็จบลงไปอีกหนึ่งวันที่ผมและวิวได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวในเมืองหลวง และได้สัมผัสกับร้านที่สุดแสนโรแมนติก Outie 5000 ในสัปดาห์นี้ ผมและวิวก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันครับ ติดตามชม Outie 5000 ได้ที่ช่อง Block A True Vision 26 และ 31
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเหนื่อยมาทั้งวันแล้ววิว
อ่าฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพักผ่อนกันดีกว่า
โอเค ไป
ไปดิ
ไป
คราวหลังพาเพื่อนพาครอบครัวมาด้วยก็ได้นะ
โอเคแน่นอนมาอยู่แล้ว
พาเรามาด้วยนะ